ส่วนที่มีความสำคัญในส่วนหนึ่งก็คือสังฆทาน สังฆทานนี่เป็นทานที่มีบารมีท่วมล้นมาก เพราะเป็นทานชั้นสูง ถึงแม้ว่าเราจะมีตังบาท2 บาทสลึง2 สลึง แต่ก็ตั้งใจคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นสังฆทาน มันก็ต้องเป็นสังฆทานเป็นอย่างอื่นไม่ได้ อานิสงส์ก็ท่วมมาก ในเมื่ออานิสงส์ท่วมมากอย่างนี้เราตายไปไหนถ้าพูดกันด้านความดี ความตายอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ ถ้ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็ดีในพระธรรมก็ดีในพระสงฆ์ก็ดี ในศีลก็ตามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทานพระเดชจาคานุสติกรรมฐาน จิตใจมันคิดอยู่เสมอว่าอยากจะให้ทาน เห็นสัตว์ก็อยากให้เห็นคนก็อยากให้ ตามกำลังที่จะพึงให้ กำลังใจมั่นคงแบบนั้นเขาจัดว่าเป็นฌาน ตายแล้วก็เป็นพรหม